ไปพูดถึงอ่ะ
ถาม
ครับ
อ่า
ต้อง
กับสวัสดีครับผม
อาเซียนนะครับเซียน
ครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวยูทูบ
ไปแป๊บเดียวไปตามมันนั่นน่ะไอ้อะไรนะ
แต่ว่าเปิดบัญชีไม่นานนาน
ไม่นานหรอก
ไปเมืองอ่ะแป๊บเดียว
เปิดมันสิ
ไปเที่ยวอะไรก็ไปเปิดอยู่ในเมืองนะตามเออมันทำแป๊บเดียวไม่ถึง
เปิดในห้างนะ เป็น มันขี้เกียจไปเนาะมันไกลเนาะ คนไม่ใช่
อ๋อแต่
เออใช้ของกรุงเทพ
แต่กรุงเทพเลย
มันจะสะดวกมันจะ
มัน อ่า ในตาตุงครับแนะนำให้ใช้ของธนาคารกรุงเทพเลยนะครับ
นี่ก็พามาดู เออ
ตัวเก่าเราก็มี
เทพ เพราะว่ามัน
มาเจอตะตุงพอดีครับมาหาแซมวิ่งแซมวิ่งไม่เจอ
โค้ดอะไร
หรือว่าเราต้องไป เปิดบัญชีก่อนแล้วค่อยมา
ใช่เปิดบัญชีก่อนแล้วค่อยมาใส่อย่างนั้นอืม
อ่า อ๋อ งั้นก็
มันมีหมดเลยเนี่ย
มันก็ต้องรออีก
มีทุกธนาคารแหละ Swift code มีหมดเลยแต่ว่า
โอ้ ออมสินก็มี เออโอ้มีทุกธนาคารเลย
มีทุกธนาคารเลย Swift code มัน
มีทุกธนาคาร คือ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญ
ก็ดี
ออมสินก็ได้อะไรก็ได้แต่ว่าของกรุงเทพอ่ะมัน รู้สึกว่ามันจะดีกว่านะ
นี่ครับ
มันดีกว่าทุก อันนั้นเลย
เดี๋ยวเราต้องไป
เปิดธนาคารกรุงเทพ
เลาะเลาะดูก่อนว่า ธนาคารคน คนเยอะ
กสิกรธนาคารนี่
คนน้อย อ่ะ
เนี่ยตรงนี้ Swift code
อืม Swift code ครับ
ของกรุงเทพจะเป็นของกรุงเทพ
โอ้ไอไอ Swift code นี่
Swift code
มันมันยังไงหมายความว่า
ต้องใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย
โอ้ต้องใส่ Swift code นี่เขาเราใส่หรือเขาใส่
เนี่ย เค บี บี เราอะไรใส่เข้าไปนะของธนาคารอ่ะ
อ๋อ อ๋อใส่ไปในในในตัว
นั่นแหละเรามันก็มีบอกหมดแหละ
อืม
เวลาเราใส่น่ะ
อันนี้ครับเรามาฟังคำชี้แจงของป้าตุงนะครับก็
ไปเปิดบัญชีก่อน
อ่าต้องไปเปิดบัญชีก่อน
อืมต้องไปเปิดบัญชีก่อน
เออ
แต่ของธนาคารใดก็มี Swift code ทั้งหมด
นี่ของอันนี้ของออมสินมันจะมันแต่ละธนาคารมันจะไม่เหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า อ่าครับเรา
อืม
ของออมสินมันจะเป็นแบบนี้จะเป็นภาษาอังกฤษหมดแหละ
โอ้ทำไมจะทำถูก
Swift code นะครับ
โอ้แต่เสียเอกเขาเก่งนะครับเอกดัมซิ่ง
เก่งเออ
โว้
เอกดัมซิ่งครับเขาก็พิมพ์ถูกครับพิมพ์ถูกไอเรา
ไม่เข้าไปดูในนั้นได้
ไอเรานี่ โอ้จบปสองครับไก่เลขออกครับ เลย
เออ
เลยไม่รู้อะไรเลย
ไปเปิดบัญชีอะไรก็ได้
อ่ะนี่ครับ
ของกรุงไทยกรุงศรี
ขอบคุณป้าตุงนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับชี้แนะนะครับมาตลอดนะ
ครับ ครับ
อืมครับ
ครับ ป้าตุงนะครับเสียงวิ่งแล้วก็ เอกดำซิ่งนะครับ
ครับผม
เองได้ยัง
แล้วก็เสียมิ่มหัวเหล็กนะเจ้าอามน้อยนะโอ้
เรือรอแล้วไอ้รหัสพินนี่เนี่ยพี่
รหัสพินยังไม่ได้
ใช้สกัดนี่
เขาส่งเขามันเขียนส่งข้อความมาส่งมาวันที่สิบสองสิงหาแล้ว
อ๋อนี่ก็ได้
สำหรับคลิปนี้เราก็
ครับ
อาจจะต้องไปหาเปิดบัญชีก่อนนะขอบคุณป้าตุงมาก
อืมต้อง
ครับ
นะครับคลิปนี้ครับ
ครับ
พอดีนะเจอขี่รถมาพอดีเจอพอดี
สวัสดีครับ
ไปเปิดเลยของกรุงเทพนะแนะนำ
เออแล้วของผมว่าของผมมันมีกสิกรอยู่แต่ผมจะว่าจะไปเปิดของกรุงเทพนี่แหละดี
แต่ มันสามารถโอนเข้าหมดมันแหละได้หมดเลยแต่ว่า
งั้นก็ งั้นเราก็ไปเข้ากรุงเทพ
รู้สึกว่าของกรุงเทพมัน
แต่ของของพี่เนตก็บอกของพี่เนตมีออมสินไม่ใช่เหรอ
เอ้
ของพี่เนตอะบัญชี
บัญชีอ่ะมันมันมีเยอะแต่ว่าแต่บัญชีอันส่วนมากจะ
เออเอาบัญชีที่เราเปิดมาใหม่
เออเอาเอาแยกออกต่างหากเลยเนาะ
อ่า แยกต้องออกต่างหาก
ของเทพมันมีหมดออมมีของเทพออมสินอะไรก็มีหมดแหละแต่ว่าบัญชีพวกนี้เขาจะโอนเงิน
อืม
คือ
นั่นแหละเราเอาเนี่ย
เบอร์บัญชีเองเนี่ยแบบการค้าของเรามันโอนเข้าโอนออกไม่แบบแบบแบบมันจะกลัวจะวุ่นวาย
เอออันนั้นไว้ต่างหาก
เลยจะเปิดออกจากหาก
เปิดออกมาต่างหากเลย
อ่ะไปไปก่อน
ไปเราไปหาแซมวิ่งหาหัวหน้าจุลุย
ไปวิ่งก่อน เราเจอทำงาน
ทำงานอยู่นี่ดิ
เอาไปไปถ่ายมาได้เจอกันอ่ะไปครับ
โอเคครับครับ
ครับครับ นี่ นี่นะครับแล้วก็มาหาตาตุงนะครับ นี่ก็พอดีว่าตาตุงเพิ่งกลับมาจากถ่ายคลิปหรือเปล่านี่ นี่นะครับใครอยากมาหาตาตุงนะครับน่าจะรู้ดีทุก เอฟ ซี น่าจะรู้แล้วแหละว่าบ้านป่าตุงอยู่ตรงไหนนะ นี่ก็พาเซเนต มาพอดีครับไปเดี๋ยวเราก็จะไปหาหัวหน้าจรวยกันครับ ว่าหัวหน้าจรวยอยู่ที่ไหนนะ ไปหัวหน้าจรวยอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ไปดูกันครับติดตามชมนะพี่น้อง อ่ะได้ข่าวว่าแซมวิ่งโทรมาบอกว่าอ่าหัวหน้าจรวยอยู่ที่เดิมนะพี่น้องนะตรงที่วางท่อนะครับ ไปเดี๋ยวเราตามไปดูกัน เมื่อกี้เราก็ไปหาหัวหน้าเอ้ยไปหาหัวหน้าจรวยจะพูดหัวหน้าจรวยแก ไปหาป่าตุงมานะครับหรือว่าตาตุงนะครับผม พูดได้ว่าก็มาสอบถามเอ เสียเน่ครับมาสอบถามป่าตุงหน่อยครับสอบถามนิดหน่อยนะเรื่องนี้แหละธนาคารนะครับ ก็แต่ความรู้นิดหน่อยครับเอาความรู้มาแบ่งปันกันนะครับ อ่าเพื่อพี่ๆท่านใดน้องๆท่านใดครับเพื่ออยากทำ YouTube นะ หัดแชร์ประสบการณ์ครับ มาเห็นแซมวิ่งบอกว่ารออยู่ตรงที่หัวหน้าจรวยวางท่อนะพี่น้องนะ นี่ไง แล้วก็ มาถึงแล้ว หัวหน้าจรวย นี่เดินดิ่งๆไปแล้วเห็นไหม อ๋อ ว่าจะไปรับแซมวิ่งโกหกกันนี่นา มาอยู่นี่ก็ไม่บอกว่ามาถ่ายหัวหน้าจรวย โทรไปนี่ก็ไม่ติดเลยนะแซม เจ้านี่ โทรติดยากจริงๆไปเดี๋ยวเราไปดูหัวหน้าจรวยกัน ล็อกรถก่อน นี่ครับ ว้าทางเละเทะลูกพี่ โหดแท้ เจ้าคือโหดอย่างนี้หัวหน้าจุย ให้ตายสิแม่เจ้า นี่ก็มาถึง หัวหน้าจุยแล้วนะ เมื่อกี้ก็พาไปบ้านป่าตุงมาแล้วครับ ไปบ้านตาตุงหกล้อดำกรีนนะครับ ว้า บอกเราอยู่นู่นแม่อุตส่าห์ไปหาถึงบ้านไหม อุตส่าห์ไปหาถึงบ้าน โอ้โทรหาโทรโทรมาก็ไม่ติด
โอ้ปิดหมดเครื่องบิน
ไปถ่ายตะตุงมาเมื่อกี้ได้คลิปตะตุงแล้ว
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอบ้านไอ้หิงด้วยไอ้หิงปวด
ปวดอะไรนะนี่ห้องน้ำไหม นี่ ทำไม
แม่มันชอบขี้อยู่บ้านไง
เหมือ ว่ะ
แก้วแก้ว
โอ้ยหัวหน้าจะกำลังทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนบ่ายพาไปบุกบ้านเสียตั้ม
ช่วงบ่ายไม่แน่ ไม่ว่างไปช่วงเช้าได้ไหม
ฮะตอนเช้าแกไม่ว่าง
อย่า แก้วเสียเนตรกำลังมา ไปดูหัวหน้าจะรวยครับหัวหน้าจะรวย เขาว่าอย่างนั้น
มาก็ตาดูบ่า
หัวหน้าจะรวยทำอะไรนี่วันนี้ โกหินโกยช้าอ่ะ เออ นี่ก็โม่ปูนครับ คนโม่ก็โม่อย่างเดียวเลยนะพี่น้องนะ ว้า เละตุ่มเปเลยพี่น้องเอ้ยงานนี้ ใช่น้อยเลยนะ หัวหน้าจะรวยทำอะไร นี่ก็เคลิงหรือเปล่า โอ้เหลือแต่กบแน่เลยนี่ งานนี้ครับสงสัยว่าเมื่อวานนี้อันนี้ไม่ได้นะฝนตก โอ้แดดร้อนจังเลยวันนี้พี่น้องนะ ว้าควัน เจ้าเล่นอะไรนี่หัวหน้าจุ้ย <laughs> ไปแล้วครับเละตุ้มเป๊ะหน้างานงานนี้ฝนตก กบท่อแล้วครับงานนี้ครับ นี่ น่าจะใช้เวลาไม่นานนะพี่น้องนะ หัวหน้าจุลสายโหดชักอย่าง <laughs> ตุบตุบ ตุบบบนี่กดให้ด้วย หัวหน้าจุ้ย ตามหาตัวยากจริงๆเลยนะเจ้าเนี่ย <laughs> อันนี้วันนี้ก็หัวหน้าจุ้ยไม่ขุดละกบ กดอีก โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ให้ เอ็ก ดัมซิ่งด้วยนะครับผม <laughs> อย่าคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ